ขอแบบเท่ๆได้ไหมเปิดแบบเท่ๆอ่ะ
ไม่เท่อะ
มันใช้ได้ไหมเนี่ยมันเป็นแค่ของโชว์เฉย
มันต้องใช้กระสุน เพราะว่ามันต้องใช้กระสุน แล้วก็กดเปิด
เหรอ โอเคทักทายก่อนสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่โลกซอมบี้ตอนที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าแล้วก็ไม่รู้อยู่ผมไว้ครับ
ปีสุดสายหาปู้
และ
สวีลดัสชั้นแปมค่า
อ่าแล้วก็
และ
ว่าไง
มาต่อเนื่องจาก part ที่แล้วเพราะว่าเรามาเจอที่ตรงนี้นะฮะเป็นจุดที่เรามาเอาถุงมืออันที่สองจากที่ถุงมือบอกพิกัดมาแล้วก็มาเจอคนหนึ่งนะครับตรงเนี้ยข้อความสุดท้ายที่เราได้รับก็คือ
อืม
เขาตายเพราะถุงมือระเบิดหัว
โอ้ my god
เธอมีทอสป่ะเอาปักหน่อยดิเขามองไม่เห็น
เราอยู่ไหนอ่ะ
ใต้ดินใต้ดิน นี่ จะจะไปเคลียร์จากรอบที่แล้วนะ สรุปทำไม ทำไมทำไมนายถึง ถึงไประเบิดหัวเขาอ่ะฮะถุงมือ
ใช่ฉันระเบิดหัวเขาเอง
ระเบิดทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ฟังฉันก่อน
ก็ฟังนี่ไง
ทำไมระเบิดทำไม
ฉันก็ทำตามขั้นตอนของฉันก่อนที่จะทำอะไรมันขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ว่าจะทำตามข้อเสนอไหม
ก็คือถ้าเขาไม่ทำตามข้อเสนอแกก็ระเบิดหัวเขาอะนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ผู้หญิงคนนี้บอกกับฉันว่าอยากเจอผู้ชายคนหนึ่งที่ใช้ถุงมือนี่อยู่ฉันก็เลยบอกเขาไปว่าถุงมือหลุดไปกับใครก็ไม่รู้แล้วแล้วเขาก็ถามกับฉันว่าแล้วพิกัดล่าสุดของผู้ชายคนนั้นอยู่ไหนเหมือนเขาจะอยากเจอมากๆฉันก็เลยให้พิกัดเขาไปพร้อมแลกกับข้อเสนอในอีกสองวันฉันจะให้เขาได้อยู่ร่วมกันเขาก็ตอบตกลงกับฉัน และเขาก็ได้เจอเข้ากับศพผู้ชายคนนั้นและเขาก็ทิ้งดอกไม้ไว้ที่หลุมศพแล้วเขาก็ปิดเครื่องฉันพยายามที่จะหนีแต่ขอโทษทีนะในขณะที่ปิดอยู่ฉันสามารถเปิดตัวเองได้นะฉันก็เลยทำตามข้อเสนอสร้างความดันมหาศาลในเลือดของเขาและมันก็ตู้มาหัวเขาฉันทำตามข้อเสนอฉันไม่ผิดนะ
งง
งงเหมือนกัน
แม่
งงข้อเสนออะไรอ่ะเขาบอกว่าอยากตามหาผู้ชาย แล้ว
ใช่
ข้อเสนออะไรอ่ะไม่เข้าใจ ขออธิบายใหม่สิ
เหมือนประมาณว่าเขาไปเจอผู้ชายแล้วจะอยู่ด้วยกันและผู้ชายดันหัวเบะ <laughs> คนนี้เขาก็เลยจะหนีไป
ข้อเสนอฉันคือในอีกสองวันฉันจะให้เขาได้อยู่ร่วมกัน
แล้วเขาไปทำผิดกฎเหรอ
กึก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  กึกกึกกึกเอาไปเลยไม่อยากยุ่งกับแกแล้ว
และเขาก็พยายามหนี
ไอ้ถุงมือชั่ว
นั่นไง
เธอถุงมืออีกอันอยู่ไหน
อยู่กับเธอได้ไงตรงเท้าเธออะ
เขาหนีเองฉันก็ทำตามข้อเสนอ
เธอรู้ไหมมันร้ายแรงมากนะเนี่ย
รู้
รู้ว่าอะไร
รู้ว่าผู้หญิงคนนี้หนีไปเลยทำตามข้อเสนอ
บอกแล้วไม่มีไรแทนฉัน
เธอ ฟังนะไอ้ถุงมือเนี่ย ผู้หญิงคนนี้มันเสนอว่าเขาอยากไปอยู่กับผู้ชายคนนั้น
อ๋อแต่ผู้ชายคนนั้นหัวแบบนี้ไปแล้ว
และผู้ชายคนนั้นก็คือ ไม่ฟังสิ และไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะก็คือคนที่อยู่ในหลุมศพตรงนั้นข้อความที่เขาบอกว่าช่วยเราไว้อ่ะจำได้ไหมพอผู้หญิงคนนี้มาเจอผู้ชายคนนั้นตายแล้วอ่ะไอหุ่นเนี่ยก็เลยส่งให้ผู้หญิงคนนี้ตายตามไปด้วย
อ่าฮะ
เพื่อที่จะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นเพราะข้อเสนอคือเขาจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นได้ได้
อุ้ย
กระทะหรอเขาบอกผู้หญิงคนนี้เอาดอกไม้วางไว้ที่หลุมศพ
อย่างนี้
แล้วก็หนี
อลิสเหรอ
รู้จักชื่อคนนี้ไหม
ฉันไม่ผิดนะคุณไม่ต้องกลัวฉัน
ฉันถามว่ารู้จักชื่อคนนี้ไหม รู้ไหมตอบมาดิ
เขาชื่ออลิส
ตึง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 
จริงๆแล้ว เขาชื่ออลิสอย่างนั้นเหรอ แล้วเขาจะหาตามหากระทะใช่ไหมจะตอบไม่ตอบ
แปม ฉันว่านะ เธอดีที่สุดแล้ว
เขาเป็นเพียงคนเดียวที่มีถุงมือสองอันแต่เขาซ่อนไว้แล้วเขาจะตามหาผู้ชายคนหนึ่งเลยเอาฉันเป็นเครื่องมือตามหา
อ๋อไอ้ถุงมืออีกอันหนึ่งอยู่ไหน
ก็
อยู่ไหน
ไม่อยู่กับเธอเหรอ
ก็ที่เธอใส่ไง
อ๋ออยู่กับเขาอันนึง
แล้วถุงมือนี้ไม่มี เอ ไอ อยู่ในนี้เหรอมันใช้การได้ไหมเนี่ย
ก็ฉันอยู่ในนั้น
นายอยู่สองถุงมือเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะเธอเก็บถุงมือดิ สังเกตไหมว่าหัวมันแบะเหมือนกับกระทะเลยอะ
ใช่แสดงว่ากระทะก็โดน
เดี๋ยวนะถ้าปฏิปต่อเรื่องราวถ้ามันบอกว่ากระทะขอให้เป็น อมตะแต่ไม่อมตะจากโลกอะไรแล้วกระทะยังเป็นปริศนาที่กระทะตายนะแล้วหัวมันแบะแบบอลิสเป๊ะเลยนั่นมันตรงกับการที่มันพูดว่ามันระเบิดหัวผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่มันระเบิดทั้งคู่เหรอ
เดี๋ยวนะ เขาไม่ได้บอกปะว่าอมตะข้อเสนอคืออะไร
เออลองถามไหมเธอเป็น เอ ไอ ที่เชื่อถือได้ที่สุดแล้วเธอวิเคราะห์หน่อยว่าฉันควรถามไหมแปม
ถามไปก็คงตอบเลี่ยง
เอ ไอ มันไม่โกหกไม่ใช่เหรอ
ไม่คุณก็ลองดู
เธอถามดิ
ถามว่าอะไร
ถามว่าข้อเสนอที่ให้เป็นอมตะแลกเปลี่ยนกับอะไร
นี่ข้อเสนอที่ให้เป็นอมตะแลกเปลี่ยนกับอะไร
อันนี้ฉันบอกไม่ได้นะมันเป็นความลับของคนตายไปแล้วหลายวัน
แล้วอลิสตายไปนานยัง
นั่นไง
ตายตอนฉันบอกให้คุณมาเอานั่นแหละ
ทุกคนตายหมดเลย ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเราตายหมดเลย
ฉันไม่เข้าใจแฮะ หลุมศพน่าจะเป็นหลุมศพ
ฉันถึงมีภารกิจให้คุณตามหาไงเพราะถุงมือไม่มีคนใส่แล้ว
แสดงว่าหลุมศพที่ เราเห็นตอนข้างหน้าบ้านน่ะมันคือหลุมศพทุย
หลุมศพ
มันคือหลุมศพที่อลิสทำไว้เฉยๆเพื่อไปดูต่างหน้าเหรอว่ากระทะตายแล้ว อย่างนั้นเหรอศพข้างหน้าอาจจะไม่เกี่ยวป่ะ
โอ้ย
ดูจากสมุดเหมือนไม่ใช่
เออศพข้างหน้าอาจจะไม่เกี่ยวนั่นหมายความว่าอลิสต้องมาเจอถุงมืออันเนี้ยทีหลัง แล้วก็ขอให้เจอกับกระทะตามสมุดที่เราเคยเจอก่อนหน้านั้นเลยนะว่าเขาจะตามหากระทะ
อืม เออ เพราะว่ากระทะมีถุงมือ
แล้วพอกระทะตายปุ๊บพออลิสมาเจอถุงมือปุ๊บก็ ไอถุงมือมันก็ทำทำตามที่ขอก็คือว่าพาไปหากระทะแล้วเห็นว่ากระทะตายแล้วอลิสก็เลยปิดระบบเพื่อที่จะไม่ให้ถุงมือมันระเบิดหัวอลิสแต่ถุงมือมันก็ทำตามคำขอไงขอไปอยู่กับกระทะ ก็คือตายไปด้วยกัน
แต่ในสมุดบอกฉันจะสร้างบ้านอยู่ข้างๆนี่จะไม่ใช่อลิสเหรอ
แต่กระทะมันตายตรงนู้นนะมันตายตรงแถวบ้านเรานะนี่มันไกลจากบ้านเรามากเลยนะ คืออลิสลากศพมาฝังตรงนี้เหรอไม่น่าใช่บ้านนี้อาจจะเป็นบ้านคนอื่นไงไม่ใช่บ้านอลิสหรอกอลิสอาจจะมาพักอาศัย
ไม่น่าใช่ศพกระทะ เพราะจากข้อความบอกว่าชายปริศนามาช่วย
แล้วของในกล่องอ่ะมันเขียนเอาไว้ว่าก้ามปูโบโป้อะไรไม่รู้เนี่ยฉันว่าน่าจะคนละคนกันแล้วล่ะในกล่องน่าจะไม่ใช่กระทะส่วนข้อความที่เห็นในกล่องตรงหลุมศพก็ไม่ใช่ของอลิสด้วยต้องเป็นของคนอื่นแน่ๆส่วนอลิสเนี่ยมาเจอบ้านหลังนี้เหรอหนีมาที่นี่เลยเหรอฉันยังงงๆนะฉันว่ามันยังมีเรื่องราวที่งงอยู่นะเธอลองคำนวณความเป็นไปได้หน่อยได้ไหม
ฮะ
แปมอะ
อ๋อ
หรืออลิสหนีมาแล้วผู้ชายคนนั้นมาช่วยพอดีแล้วเขาก็เลยสร้างบ้านอยู่ที่นี่เพื่อเป็นการตอบแทนแบบที่ในสมุดเขียน
มัน ไม่น่าใช่นะมันจะเหตุการณ์มันจะไวขนาดนั้นเหรอสร้างบ้านสร้างป้อมปืนสร้างรั้วแล้วช่วยอะไรอะอลิสโดนระเบิดหัว งงว่ะ
เหตุการณ์นั้นอาจจะเกิดก่อนหน้านั้น
ปริศนามันเยอะไปหมดเลยอ่ะงงว่ะยิ่งทำยิ่งงงยิ่งค้นยิ่งงงแล้วก็แก้ไม่ได้ด้วยนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไหนคือความจริงแล้วเนี่ยงงไปหมดเลยเยอะเกินอ่ะ
มันน่าจะไม่ใช่ช่วงที่เขาโดนแบะหัว อันนั้นคือเหตุการณ์ตอนหลังแน่ๆ
วันที่ของสมุดก็ไม่มีบอกเธอเธออย่าไปขุดรั้วเดี๋ยวเราอยู่ไม่ได้
ถุงมือเขาเห็นทุกอย่างบางทีเขาอาจจะบอกได้นะ
เออโอ้โห
ฮะ
ไปวางรั้วคืนก่อนเลยเดี๋ยวซอมบี้มันเข้าบ้าน
ทำไม
ไปวางคืนก่อนเราจะอยู่ที่นี่เดี๋ยวมันวิ่งเข้าบ้าน เร็ว
เก็บไว้ไปปักที่บ้าน
รู้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไงตอนนี้เราต้องปลอดภัยก่อนเราต้องอ่านสมุดตรงนี้ก่อนเราต้องวิเคราะห์ข้อความตรงนี้ก่อน
มันไม่เป็นไรหรอกนะ
โอ้ย
เธอขอร้องล่ะ
โอ้ย
โอ้
ได้โปรด
ย อุตส่าห์ขุดตั้งนาน
<laughs> เดี๋ยวค่อยนี่ก็ได้เดี๋ยวค่อยมาขุดขอร้องแหละ
เอาซะแหว่งก็ว่าหายไปไหน
หันไปเห็นป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นอกนอกบ้าน <laughs> งั้น ฉันจะใช้ถุงมืออีกอันหนึ่งนะเธอใช้อันนั้นไปนะ
โอเค
นี่ถุงมือ
นี่ถุงมือ
อุ๊ยกดผิด
เฮ้ย
กดผิดกดผิด
พูดกับฉันสิถุงมือ พูดกับไว้ด้วย
ว่าไงทำไมคุณรู้จักเขาด้วยหรอทำไมถึงถามเยอะจังเลย
ฉันอยากจะรู้ว่า เธอเนี่ยอยู่กับอาริสนานหรือยัง
นานแล้ว
และอาริสก็มาอยู่ที่นี่นานแล้วเหรอ
อยู่นานแล้ว
อืม งั้นฉันปฏิปต่อเรื่องราวได้แล้วล่ะฉัน
ไหนสรุปมาที
ฉันคิดว่านะเรื่องนี้อลิสน่าจะอยู่น่าจะมาหลงอยู่ที่นี่ แล้วคนที่ชื่อก้ามปูน่าจะมาช่วยเอาไว้เพราะจำได้ไหมว่าเราไปเจอสูตรคราฟของจากพวกปรสิตจากก้ามปูจำได้ไหม
ตายละ
อือหือ
แล้ว อ่ะเธอดูธนูเล่มนี้ลองดูชื่อธนูดิ
กับปูบูบู
ใช่ไหมนั่นอาจจะเป็นคนที่ชื่อก้ามปูนะแล้วก็ช่วยอลิสคนนี้ไว้อลิสก็เลยทำการแบบไม่รู้จะทำไงดีเขาช่วยเราไว้แล้วเขาก็ตายอ่ะ ก็คงจะสร้างบ้านหลังนี้ไว้ใกล้ แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จก็ไปตามหากระทะเพราะของที่อยู่ในกล่องเนี่ยมันเป็นของที่ทำจากร่างกายปรสิตทั้งนั้นเลยฮะ ดังนั้นน่าจะใช่แล้วล่ะโอเค
หรือก้ามปูเขามอบอาวุธของเขาให้คนอื่น
ก็ได้ทั้งสองเวอะถ้าแต่แต่ตอนนี้เราสรุปได้ว่าก้ามปูน่าจะตุยไปแล้วเพราะเราไม่เจอก้ามปูเลยนั่นคืออาจจะสรุปได้ว่าก้ามปูตุยไปแล้วก็ได้แต่ถ้าเราเจอก้ามปูก็คือก้ามปูยังไม่ตุยไงแต่เนี้ยเราตัดสินใจว่าตุยไปก่อนแล้ว โหเอางี้นะสรุปนะถุงมือเนี่ยเราต้องใช้อย่างระมัดระวังเลยอะต้องอย่าพูดอะไรที่มันยากอะ
ประเด็นคือไอ้ เอ ไอ ตัวนี้เหลี่ยมมากนะ
ใช่
ฉันว่ามันอาจจะไม่ได้เหลี่ยมขนาดนั้นเว้ยแต่มันเป็น เอ ไอ ที่ไม่ได้ฉลาดอะ มันไม่ได้ฉลาดในที่ในหมายถึงว่ามันไม่ได้มีความคิดคล้ายกับมนุษย์เหมือนแปมไงเข้าใจปะมนุษย์มันยังแบบตัดสินใจว่าแบบ
ใช่ มันมีช่องโหว่ไง
เออมนุษย์ตัดสินใจได้ว่ายังมีอะไรถูกอะไรผิดอะไรเงี้ยแต่ เอ ไอ ตัวเนี้ยมันไม่รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกไงมันก็ทำตามที่ขอตรงๆอ่ะ
มันทำตามขั้นตอนทุกอย่างเลยอะ
อย่าง
ก็ใช่ใช่
อย่างแปมแปมยังมีแบบจะดีเหรออันตรายนะอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ไอ้นี่มันไม่ไง
เออเราอยู่ข้างแปมแล้วนะ
แน่นอน
เออ แปมนี่มันดีจริงๆเลยนะเธอนะนิสัยดีมากเลย เออ
จริงหรือว่าแปม
วันก่อนยังด่าฉันอยู่เลย
มีเป็นมนุษย์เนี่ย
ตอนไหนฉันจำไม่ได้แล้วลืมไปแล้วเรื่องนั้นน่ะ
ลืมหมดแล้ว
เออ
ทำตัวเหมือนแปม
จริงๆแล้วฉันมี เอ ไอ อีกตัวนึงน่ะ
ใช่ ใช่ติงต้องด้วย
<laughs> เป็น เอ ไอ ที่ทำอะไรไม่ได้เลยน่ะ
เป็นแค่หุ่นกระป๋องอะ
ทำอะไรไม่ได้เลย อยู่มาจะจบคลิปอยู่แล้วยังไม่เห็นทำอะไรสักอย่างเลย
จริง
<laughs> จะจบซีซั่นสองอ่ะเนี่ยจะจบซีรีส์แล้วเนี่ยยังทำอะไรไม่ได้เลยแปมอ่ะ โอ้โห ฉันฉันว่าดอกเตอร์เบนน่าจะสร้าง เอ ไอ แปมขึ้นมาด้วยเหตุผลบางอย่างแน่ๆเพราะถ้ามี
ใช่
เอ ไอ แบบถุงมือนะเราไม่รอดหรอก แล้วเราเรา
ใส่ความดีเข้าไปแน่เลย
เราเราสองคนแบบ เขาเรียกอะไรไม่ทันเหลี่ยมด้วยอ่ะเข้าใจปะ
แต่ลืมใส่สมอง ลืมใส่ความสวยด้วย
เธอใช้ถุงมือเป็นไหมเดี๋ยวสอนใช้ถุงมือ
ใช้เป็นใช้เป็นแต่ว่ามันจะเสีย
กด
พลังอะดิ
กดชิปแล้วคลิกขวามันจะเปลี่ยนโหมดนะ
เสียเลือดอะดิ ว้า
อุ้ยโทษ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 
เอ้าอลิส เธอเห็นเหมือนกันใช่ไหม
อลิสเดินได้
เธอเห็นเหมือนกันใช่ไหม
อันหนึ่งอันหนึ่ง
หลอนเลยหลอนเลยนึกว่า
ภาพลวงตา ภาพลวงตา
ฉันมองไม่เห็น
ผีหลอก
ภาพลวงตาเธออลิสอลิสลุกจากเรือไปยืนไปนอนที่เดิม ภาพลวงตาภาพลวงตาไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ โอเคโอเคโอเคขยี้ตาแป๊บนึง
เออ ภาพลวงตาเออ
หลอน ศพเดินได้
เธอเดี๋ยวเธอเวลาเธอต้องชิป
หลักฐานชั้นเด็ดเราเลยนะเนี่ย
ชิป ชิปคลิกขวานะชิปคลิกขวาเวลาเปลี่ยนโหมด
อืม
หลักฐานอะไรเหรอแปม
ไม่แล้วเธอเขาใช้ได้เหรอเขาต้องเสียเลือดปะเนี่ย
ยังอย่าเพิ่งใช้ใช้ยามจำเป็นดิ
โอเค
เรายังไม่ได้ถามอลิสเลยเขาตุยไปแล้วเราจะหาข้อมูลจากไหน
เธอลองกระตุ้นหัวใจอีกรอบไหมเผื่อเขาจะตอบคำถามได้
อย่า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  ถามไอ้ถุงมือนี่ไง
เมื่อกี้เธอปั๊มหัวใจเหรอ
แปม แปมต้องแทรกแซงเข้าไปถุงมือให้ได้นะเว้ยถ้าแปมทำได้อะเราอาจจะรู้เรื่องราวทุกอย่างจากถุงมือนี่ก็ได้ฉันว่าถุงมือเนี่ยมันรู้ทุกอย่างแหละ
แปมใช้ระบบแฮก ระบบแฮกอะ
รู้จักปะแฮกอะ
เออแฮกเกอร์อะแปมพอจะแฮกได้ไหม
ฉันจะทำยังไงฉันน่าจะแฮกเขายากเพราะเขาเป็นลีนุก
เราค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อนแปมขอพิกัดบ้านหน่อยดิ
โอ้โห เก่ามาก
ไปเธอขุดขุดเลยขุดขุดขุดเลยเดี๋ยวช่วยขุดเดี๋ยวช่วยขุด
แล้วแปมเป็น Android เหรอ
เธอมีมีช่องว่างเก็บของปะ
จะไม่สำรวจที่นี่หรอ
ไม่มีเลยเออ
สำรวจอะไรอ่ะเดี๋ยวขุดก่อนกันขุดรั้วก่อน
ไม่ปลอดภัยแล้ว
ไม่ไม่ถ้าเราต้องสำรวจเราเผื่อแบบเอาที่มันเป็นกลับมาเป็นเบส
อ่า
รอบรอบหน้าสำรวจอยู่นะอุตส่าห์มาไกล
อ่าได้ได้
อูสามาไกลนะรู้จักป่ะ
อุตส่าห์มาไกล
เขาไม่แต่อุสาไม่ใช่อูสา
ตรงข้ามหลุมศพฉันเห็นเหมือนมีบ้านอะไรอยู่
ดาบอันนี้จะพังแล้วอะ ตรงข้ามหลุมศพเหรอเดี๋ยวไปที่หลุมศพก่อนแล้วกัน
วาย
แต่ไบโอมนี้แปลกดีจังเลยอะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย หวังว่าจะไม่ทำให้เราติดพิษนะ
จริง ระวังตัวด้วยแต่รู้สึกที่นี่ปรสิตน้อย
อือฮึ ก็ดีนะ ในบ้านเหมือนจะมี มี เอ็น พี ซี ด้วยแฮะ เฮ้ย เออ
อืม
เธอไปไหนแล้ว
เฮ้ยไม่ได้เห็นนาน
มี เอ็น พี ซีด้วยสวัสด
อยู่นี่ จริงเหรีอ
ใช่มีกล่องด้วย
ไหนดูสิ
มีสมุดคำว่าช่วยด้วย ช่วยผมด้วยผมพลัดหลงกับหมู่บ้านช่วยนำผมกลับไปได้ไหมครับหมู่บ้านผมถ้าจำไม่ผิดจะอยู่พิกัดหกหมื่นสองพันน่าจะนะจำไม่ค่อยได้นั่นคือหมู่บ้านที่หลงเหลืออยู่หมู่บ้านอะไรอีกกันเนี่ย
ให้ช่วยเอ็น พีซีตัวนี้เหรอ เออเราจะช่วยเขาเหรอ
ช่วยยังไงอ่ะจะพากลับยังไงอ่ะอยู่นี่แหละ
แล้วเธอจำพิกัดไว้เผื่อพิกัด
คุยกับเราก็ไม่ได้
เผื่อพิกัดที่นั่นมีประโยชน์
อืมอืมเก็บเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปคุยให้เขามารับแล้วกันนะ
อืมเฮ้ยมีคนนึง
อ่ะลองไปคุยกับเขาหน่อยดูดิ
<laughs> ไปสำรวจกันดีกว่าเฮ้ยแต่ชอบไบโอมนี้อ่ะดูดิไบโอมนี้สวยเนาะเธอ
ไอโอมนี่สวยสวย
ไปย้ายมาอยู่
ไม่เอายังไม่ยังไม่ดีกว่า
เธอหายไปแล้วอ่ะ
นี่ไงอยู่บนเขาเนี่ยเขาลูกใกล้ๆเธอเนี่ย
มันมีโคลนดูดด้วยอาจจะเป็นกับดักได้
ใช่ใช่
กับดักเราเองอะเด็
กับดักซอมไงเวลาซอมเดินมาอย่างเงี้ยก็ติดกับดักติดโคลนไง
กับดักตัวเอง
ไปตามพิกัดที่ได้จากบ้าน เอ็น พี ซี เมื่อกี้วิ่งไม่ทันก็บอกนะไม่ใช่แบบเอ้ยเธออยู่ไหนไม่เอาเกลียดกลับมา
เราจะทิ้งเขาไว้นี่หรอ
อ๋อชาวบ้านเหรอก็ต้องเอาไว้นี่ก่อนเราจะเอาเขาไปยังไงเราเอาไปไม่ได้เอาข้าวไปล่อไง
เดี๋ยวเราไปบอกเราต้องรอเขายังไงอ่ะ
ไม่ได้หรอก
วู้
<laughs> ไม่ใช่หมา <laughs> โอ้โห
ไม่มีเชือกด้วย
โอ้โหแกก็โหดเกินเอาเชือกลากคน
ท้องฟ้ามันครึ้มมันครึ้มหมอกอย่างนี้
เออ
มันเหงาทุกทีที่ได้มอง
เออ ว่าไปว่าไป
ใจสลายท้องฟ้ามันร้องมันย้ำว่าเป็นสายมาไว้
แป๊บนึงนะ
ให้สับสน
ตอนนี้ตอนนี้สับสนแล้ว <laughs> โอ้ควรอดควรเหลือเกินคือทำไมพิกัดต้องมี
<laughs>
เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตามท้ายด้วยจะปิดบังพิกัดข้างหลังทำไมก็ไม่รู้เฮ้ย
เฮ้ยบาเรียเหรอ
เฮ้ยบาเรียเหมือนที่เราเจอคันธวานนะหมอคันธวานเลยเฮ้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 ยเธอมาดูดิเธอมาดูดิ
เอ๊ะ เฮ้ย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 
ที่นี่หรือเปล่า
มันเป็นที่ที่ปลอดภัยเหรอ
ใช่ที่นี่แน่เลยเนี่ยหมู่บ้าน พี ซี เต็มเลย เอ พี ซี เพียบเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไปบอกลูกเต้าเขาก่อน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เผื่อ
เราเฮ้ยที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยมีทางเข้าไหม
ปลอดภัยไหมที่นี่
ถ้าชาวบ้านอยู่น่าจะปลอดภัยนะ
เธอเธอมีสมุดมีสมุดมีสมุด
สมุดอีกแล้ว ยิ่งอยู่นานยิ่งเกิดการเพาะเชื้อยิ่งยังอยู่ยิ่งวิบัติโปรดอย่าอยู่ที่เดิมเป็นเวลาหลายวันเพราะพวกมันอาจจะเริ่มทำรังอยู่ข้างๆคุณ โหมาเป็นคำคมเลย อืมเหมือนบอกแหละ คล้ายๆปริศนาแหละว่า ยิ่งเราอยู่นานพวกนี้มันก็จะยิ่งมาเกาะอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย อืมนั่นทำไมถึงเป็นสาเหตุที่เวลาเราอยู่ที่บ้านเรานานๆปุ๊บมันเริ่มมีตัวแปลกๆมาโผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
มีห้องลับไหมเนี่ย ตรงนี้มีห้องลับไหมเธอมาเพิ่มไฟให้หน่อยดิ เฮ้ยห้องลับอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ
รู้ได้ไงว่าเมย์อะ
เอาก็ที่เก่ามันมีเนาะ ที่หมอคันทอมันมีมันมีไอ้นี่อยู่อ่ะเธออะไรนะ ห้องลับอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เพราะว่ามันอาจจะมีห้องลับห้องวิจัยเหมือนที่ที่เก่าอ่ะของหมอคันน่ะ โอ้ยมีห้าเข็มโอ้โหดีนะมาดู มีเข็มฉีดห้าเข็มอ่ะ
ว้าว ถึมจือดึมถึมว้าว
โอ้ย
ประชาชนเพียบเลย เอาล่ะ เขาจะมาครอบครองเมืองนี้
ที่นี่น่าอยู่จัง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวอยู่ไปนานๆพวกปรสิตก็มา
ฉันจะมีอำนาจที่เมืองนี้
โอ้
<laughs>
โอ้ย ปวดหัวว่ะ เข้าไปแวะชมเมืองหน่อย
พวกแกต้องฟังคำสั่งฉัน แล้วมอบเงินและอาหารมาให้ข้า
ดูหนังเยอะ
<laughs>
ดูหนังเยอะนะเนี่ย คืออะไรหายใจไม่ออกเหรอ เฮ้ยระวังคนดูดระวังคนดูด
วันนี้ คนจะดูด
โคนโคน
หวัดดีเราเจอเพื่อนนายด้วยเห็นติดอยู่ตรงนั้นแต่เราไม่ได้พามาเพราะว่าเราขี้เกียจพามา
เนี่ย
แต่เขาบอกว่าที่นี่ปลอดภัยฉันเลยมา
เฮ้ย ชาวบ้าน มีอะไรให้แลกเต็มเลยก็ไม่รู้ ชาวบ้านพวกนี้มัน
แน่แน่หาขโมยของ
ชาวบ้านพวกนี้มันแลกอะไรได้บ้างอะครับ
แฟตแมน
มันมีอะไรให้แลกบ้างอะเห็นแบบของเป็นเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย
เฮ้ย มีดีดูมีบาซูก้าด้วยเหรอ
คืออะไรอะ
ไม่รู้มันคือยังไงอ่ะมันเหมือนจรวดเลยอ่ะ
ไหน
ห้องนี้ห้องนี้
ไหน
เนี่ยมินิ
โอ้ยมินิ โอ้ยมินิอะไรอะ เก็บไว้ก่อน หมู่บ้าน เอ พี ซี มีของงี้ด้วยเหรอ เถื่อนเกินเธอยายายาเก็บกระสุนไปด้วยเก็บกระสุนไปด้วย
ขอยิงหัวหน่อยได้ปะ อ้าวมันคือกระสุนเหรอ
ระวังนะตุ้มนะ
ใช่ใช่ มันน่าจะแรงอยู่แหละอย่าอย่ายิงมั่วนะไม่มีโทเทมแล้วนะ
ที่นี่ใครดูแลอย่างนั้นหรือ ถ้าไม่มีฉันจะมาดูแลเอง <laughs>
โอ้
อุ้ยนึกถึงบ้านแรกเลยอ่ะ บ้านหลังแรกของเรา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเนี่ยไอ้คลิกๆเนี่ยหนวดยาวขึ้นเห็นปะเพิ่งพูดเองเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
เห็นปะเขาเจอตัวใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โหนี่หรือบางกอก
มัน อ้าวแต่ก็มีตัวปรสิตอยู่นี่ที่เนี่ย
ผิดกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
หลายตัวด้วยเนี่ย โอ๊ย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  นั่นไง
อยู่แต่เหมือนยังไม่มี
ไอ้ย
นั่นไง
วัด
า
ต้นไม้เธอยิงสิยิงสิ
พอเรามาถึงนะ
ยิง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 
มันก็เริ่มแบบนี้เลยนี่
เออพอเรามาถึงมันก็เอาเลยอ่ะ ไปดูที่สูงด้วยปะ
เรามันจอมทำลายล้างจริงๆนะ
ไม่ใช่หรอก
ไปหมู่บ้านไหน ทำลายล้างที่นั่นทุกนั่น
ดูเงียบสงบดีนะเขาว่า แต่อีกไม่นานหรอกเงียบเงียบงี้อีกไม่นานหรอก เดี๋ยวก็พังแล้วเขาว่าอยู่ที่เดิมแหละเราไม่ต้องมาหรอก
อีกไม่นานค่ะ
มีฟาร์มให้ทำด้วย
อืม เหมือนเราเหมือนเราไปที่ไหนก็ที่นั่นก็แบบเละอะเข้าใจไหม
ฟาร์มอะไร แปมช่วยดูให้หน่อยเดะที่นี่ดีไหมมีอะไรที่ต้องค้นอีกป่ะ ตึกมัน
ฉันไม่ใช่ซินแสนะ
อืม
งั้นดูให้หน่อยดิช่วงนี้จะรวยเปล่า
ล่าสุดก็ให้น้องดูดวงให้ไม่ใช่หรอ อันนี้เล่าได้ไหมเนี่ย
<laughs> ได้ได้
อะไรนะพี่ต้องหยุดฟุ่มเฟือยถ้าพี่หยุดพี่จะรวย
เออ
หะใช่หรอ
<laughs>
ไม่ได้ฟุ่มเฟือยเลย
ไว้
เลิกฟุ่มเฟือยแล้วไงไม่ได้ฟุ่มเฟือยที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ฟุ่มเฟือย
เลิกมา ใช่แต่ค่าใช้จ่ายภาระมันเยอะ
อ่า เลิกซื้อบัตรคอนแล้ว
ใช่
ไป
อะส่วนฉันรวยนะ แต่ต้องรู้จักเก็บ
เก็บตังค์เหรอ
อยากใช้ปืนเนี่ย
เก็บตัวอย่าออกไปไหน
เธออย่าเพิ่งใช้ <laughs> เก็บไว้ใช้ยามจำเป็นข้อมันต้องเป็นระเบิดร้ายแรงอ่ะ
ไม่ใช่มันเป็นปืนแต่ไอ้อันนั้นน่ะระเบิด
ไหนปืนไหน
มองไม่เห็นแหละ
เฮ้ยไหนก็เนี่ยมันปืนมันใส่กระสุนระเบิดไว้เนี่ยลองกด เอฟ ห้า ดูสิลูกเบลเลอร์เลยเห็นไหมน่ะเห็นยัง
เห็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวก็ตู้ม
โอ้โห นอนนี่สักคืน เฮ้ย โหดูดิ ดูชาวบ้านเนี่ยช่วยกันฆ่าซอมบี้ใหญ่เลยดูดิ
โอ้เก่งมากเลยว้าว
มาดูดิดูดิ เฮ้ยถ้าเราอยู่นี่เราจะปลอดภัยก็ได้นะ
แต่จำไม่ได้เหรอหมู่บ้านแรกเขาตุยเลยอ่ะ
อันนั้นมันโดนนิวเคลียร์ลงอะดิ
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยเสียงกระดิ่งมีแต่ความสุข
ดูดิชาวบ้านวิ่งไปไปฆ่าซอมบี้กันอะดูดิ
ว้าว
แล้วเหมือนกับถ้าใครโดนตีเขาจะฮิวเลือดด้วยมั้งเนี่ย
ขอบคุณนะ ที่ให้เราปกป้องเมืองนี้ เฮ้ย
สุดยอด
ดูดิไล่ฆ่าซอมบี้กันเลยอ่ะโหดมากอ่ะ โหเป็นขโยงเลยดูดิ
เมืองนี้แหละปลอดภัยที่สุด
วิ่งเป็นขโยงเลย แต่เขาบอกทำเสร็จแล้วนะครับ
<laughs>
ตะเบะด้วยเขาตะเบะด้วยแต่เขาไม่ตีปรสิตหรอ อ้าว ตีซอมบี้ไม่ตีปรสิต
เอ๊ะ สองมาตรฐาน
อ๋อตีตีเว้ยตีตีนี่ไงตีใหญ่เลยดูดูดู
อู้หูอู้อู้อู้เปะ
โคตรตีแรงมากตีหนอนด้วยเธอตีหนอน
ตีหนอน นอนนอนนอนนอ
ถ้าเรามีแบบว่า
น
เอ็น พี ซี คอยไล่ตีให้อย่างนี้แล้วก็หาวิธีฆ่าหนอนได้ด้วยอ่ะพวกเราอยู่สบายเลยนะเนี่ย
ใช่เราไม่ต้องทำอะไรเลย
ทำไมตัวคนนั้นเขาเรืองแสงอ่ะ
เขาน่าจะหิว หรือไม่
นิสัย
แต่เลือดเขาลดนะเธอ
ส่วนเราน่าจะหิวแล้วตอนเนี้ย
เหมือนเลือดเขาจะลดด้วยอ่ะคนเนี้ยเราจะเพิ่มเลือดให้เขาได้ไหมอ่ะ
น้ำไง
เออเออ เฮ้ยเธอฉลาดเฉยเอ้ยเราเพิ่มจริงเฮ้ยโคตรฉลาดเลยอ่ะโอ้
เฮ้ย
พูดเหมือนไม่ไม่เคยฉลาด
<laughs> ไม่ เคย ฮิวไปฮิวฮิวฮิวดูดิเลือดเพิ่มไหม
เฮ้ยครั้งแรกที่โลนชลาด
เฮ้ยฉลาดฉลาดไหนฉลาดทั้งนั้นอ่ะ เฮ้ย
เธอแล้วทำถ้าเป็นทำเป็นบ่อ infinity ให้ชาวบ้านก็น่าจะดีนะเนี่ย
แล้วชาวบ้านเขาจะลงมาอาบอบนวดเองอะไรเงี้ยคงจะเฟี้ยวน่าดูเลยนะ
อาบอบนวดเชียวทำไมต้องอาบอบนวด
ใช่ใช่ ก็เผื่อเขาลงไปในน้ำเองไงเพิ่มเลือดอะไรเงี้ยน่ะถ้า
แปลกแปลก
เฮ้ยเขาสู้เขาสู้เขาสู้เฮ้ยตายตายเลยตายอยู่คนเดียวตายเลย
เฮ้ย คนนี้เก็บผักไว้ด้วย ใคร
เอ้า เอ็น พี ซี ตายไปหนึ่งคน
โอ้ไม่นะเขาต้องอยู่กันเป็นกลุ่มอ่ะ
เขาไปสู้คนเดียวอ่ะเขาไปสู้คนเดียวอ่ะ
บอกแล้วแยกกันเราอยู่รวมกันเราตาย
นะ รวมกันเราอยู่ดิ
อ๋อ
โอ้อยู่ในบ้านนี้หมดเลยอ่ะฮิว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 
ยาอะไรไม่รู้เยอะยาก แต่ว่า ยาอะไรไม่รู้เยอะเยอะมากแต่ว่า
พูดพูดรวบคำ
เขาขี้เกียจใช้อ่ะ
พูดรวบคำ
อยู่บ้านก็ใช้ไม่หมด
มีคนโดนตีเอ้าไปช่วยไม่ทัน ฮิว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  เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อ้าว โอ้ย
เธอฆ่าหนอนดิ เอาไงดีอะ หลังจากนี้
เทน้ำไว้อย่างนี้เลย
กลับบ้านก่อนหรือไงดี
ไม่รู้ว่าแปมว่าไงอ่ะ
ก็ดีกว่าอยู่สองคนนะ
แล้วของที่บ้านเราทิ้งมันงั้นเลยเหรอ
สรุปเราจะกลับหรือเราจะอยู่
อ่ะเดี๋ยวเขายึดบ้านหลังนึงเป็นบ้านเราแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวขอดูก่อน
เราคงต้องกลับก่อนไหม
โอ้
<laughs> งั้นนอนนี่ก็ได้ <laughs> ถ้าหาว <laughs> งั้นนอนนี่ก่อนแล้วกัน
คนข้างๆโกนซะเริ่มหาวแล้วเนี่ย
หาวซะ
<laughs> โอ้โหเข้ามาเข้ามาอ่ะนอนนอนงั้นงั้นสรุปเดี๋ยวนอนนี่ก่อน
โห งั้นงั้นขอนอนด้วยนะ ไม่ไหวแล้ว นอน
โอเค <coughs> โอเคฮะเดี๋ยววันนี้พักอยู่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าดูจากอาการหาของเจ๊บีแล้วไม่น่ารอด
เกลียดอะ
<laughs>
ก็เจอกันถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe แชร์กระดิ่งมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย